สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Tid-Gunpla นะครับ วันนี้ก็ยังไม่มีอะไรรีวิวนะครับ เพราะว่ายังอยู่ในช่วงของปีใหม่อยู่นะครับ แล้วก็เริ่มต้นเดือนใหม่ของปีใหม่นะครับ ก็คือวันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบนี้นะฮะ ผมก็จะเริ่มช่วงใหม่เลยแล้วกันนะครับ ซึ่งช่วงนี้ก็จะเป็นการแนะนำนะครับ เกี่ยวกับกันพลาที่จะวางขายในแต่ละเดือนนะฮะ เริ่มต้นที่เดือนนี้เลยครับ มกราคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบนะฮะ หรือว่า January นะฮะ สองพันสิบเจ็ด ครับผม เรามาประเดิมกันที่ตัวแรกของเดือนนี้กันเลยดีกว่าครับ ก็จะเป็นจากในซีรีส์ของ Iron Blood Orphans นะฮะ ตามที่เพื่อนๆได้เห็นนะฮะ ตรงที่หน้าจอนะ ก็คือ High Grade หนึ่งต่อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ครับ เฮมเวก ลีอินซ่าครับ เอ่อ เจ้าตัวนี้เนี่ยปรากฏออกมาเมื่อ นิดหน่อยนะฮะ จากสองตอนที่แล้วนะครับ แล้วก็ ถูกมิคาสกินะฮะ ใช้ประโยชน์โดยใช้จากดาบก็คือมาโชว์เฉยๆครับ ไม่ได้ทำอะไรเลยนอกจากเอาดาบมาให้มิคาซุกิอย่างเดียว เอ่อสำหรับตัวผมนะฮะ ตัวนี้นี่ซื้อมารีวิวแน่นอนนะครับ เพื่อนๆปักหมุดช่องแล้วรอดูได้เลยนะครับ คือของเข้ามาปุ๊บจะมีให้ดูทันทีนะฮะสำหรับตัวที่ลงสีมาแล้วเนี่ยผมก็คิดว่าก็โอเคนะ ยอมรับได้ แล้วก็กลายเป็นกิมมิคว่าซีรีส์ของเรื่องนี้แปลงร่างเป็นสัตว์ได้หมดทุกตัวเลยใช่ไหมเนี่ย อย่างตัวนี้ก็เป็นวัวแน่นอน เดี๋ยวก็คงมีคนเอาไป เอ่อเอาไปทำเป็นวัวแน่นอนครับ พอเท้ามันก็ให้อยู่แล้วแหละ แล้วก็น่าจะเอา จุดเด่นก็คือดาบนะฮะ ดาบที่ใหญ่มากนะฮะสำหรับตัวนี้นะฮะ คร่าวๆข้อมูลที่มีนะฮะ ก็คือน่าจะเป็น Valkyrie Frame นะฮะ แล้วก็ น่าจะเป็นตัวลำดับที่หกของเก้าตัวจาก Valkyrie Frame ทั้งหมดนะฮะ เพิ่มเติมนิดนึงนะครับสำหรับ Valkyrie Frame นะฮะ ชื่อทั้งหมดนะฮะ มันจะมาจากบทเพลงละครของเยอรมันนะฮะ จากคนที่ชื่อว่า Die Walker นั่นเองนะครับผม เรามาดูตัวที่สองกันดีกว่าครับผม จะเป็น High Grade นะครับ หนึ่งต่อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ อาร์ ซี เอ็กซ์ เจ็ดสิบหก ศูนย์หนึ่ง เอ นะครับ แล้วก็ อาร์ ซี เอ็กซ์ เจ็ดสิบหก ศูนย์หนึ่ง บี นะครับ Gun Cannon Mobility Test Type แล้วก็ Fire Power Test Type ครับ จาก Gundam The Origin นั่นเองนะครับสำหรับกล่องนี้ผมคิดว่าไม่ได้มาสองตัวนะฮะ น่าจะมาตัวเดียวแล้วก็ให้เปลี่ยนหัวเปลี่ยนอาวุธเอานะฮะ สำหรับตัวนี้ก็จะมาในราคา หนึ่งน่าจะ สองพัน เยนนะฮะ สำหรับผมคิดว่าตัวนี้ก็สวยดีนะ แต่คิดว่าคงจะ ไม่นำมารีวิวนะฮะ หรือเพื่อนๆคิดว่ายังไงอยากดูรีวิวตัวนี้หรือเปล่าก็บอกมาในคอมเมนต์กันก็ได้นะครับ เอ่อสำหรับตัวนี้ก็จะมีฐานแถมมาให้ด้วยนะฮะ แล้วก็อาวุธก็คิดว่าน่าจะเยอะพอควรนะฮะ เพราะว่ามันจะแบ่งเป็นสอง สอง type นั่นเองนะฮะ โอเค เราไปต่อกันตัวที่ สาม ดีกว่าครับสำหรับตัวที่ สาม นี้นะครับ เพื่อนๆก็ปักหมุดรอไว้ได้เลยนะครับสำหรับ เอช จี บี เอฟ หนึ่งต่อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ครับ Luna Glazer จากภาค Gundam Build Fighter Ready นะฮะ ซึ่งเป็น side story ของ Gundam Build Fighter แล้วก็ Build Fighter Tri นะฮะ ราคาก็จะอยู่ที่ สองพัน เยนครับ สำหรับ Luna Glazer เนี่ย ข้อมูลเบื้องต้นก็น่าจะ มี สอง ฟอร์มนะฮะ ไม่เชิง สอง ฟอร์มฮะจะเป็นสติกเกอร์มาให้ สอง แบบก็คือแบบสีเหลืองแล้วก็สีดำนะฮะ ไว้สำหรับ เอ่อเลือกที่จะใส่นะฮะ จุดเด่นก็ยังคงอยู่ที่ปีกด้านหลังนะฮะสำหรับกันดั้ม Luna Gazer เนี่ย เอ่อ Luna Gazer เนี่ยน่าจะมาจากกันดั้มใน side story ของกันดั้ม Seed นะฮะ ในภาคของ Luna Gazer นะฮะ ซึ่งเดี๋ยวประวัติของ Luna Gazer เดี๋ยวไว้จะเล่า ในกันดั้มโปรไฟล์ในเทปต่อไปแล้วกันนะฮะสำหรับตัวนี้ก็มีรีวิวแน่นอนครับ ตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเข้าไทยวันที่ สิบเก้า มกราคมนะฮะ ก็สวยงามแน่นอนครับ โอเค เดี๋ยวไปที่ตัวต่อไปกันดีกว่าครับ สำหรับพลาสติก model kit ตัวที่ สี่ นะฮะ ก็จะมาจากซีรีส์ของ กันดั้ม ศูนย์แปด เอ็ม เอส นะฮะ ก็ เอช จี ยู ซี ครับ หนึ่งต่อหนึ่งร้อยสี่ Ground Type Gym นะฮะ ราคา หนึ่งพันหกร้อย เยนครับผม สำหรับตัว Ground Type ตัวนี้เนี่ย อาวุธนะฮะ มีมาให้เยอะ สมพอสมควรเลยฮะสำหรับ หนึ่งพันหกร้อย เยนนะฮะ มีทั้งบาซูก้านะฮะ มีทั้งโล่นะฮะ มีไรเฟิลแล้วก็มี beam saber นะฮะ เรียกได้ว่านี่ขนอาวุธของตัวเอกมาได้เลยนะฮะ จากกันดั้มซีรีส์ ศูนย์แปด ครับ โอเค ไปที่ตัวต่อไปเลยดีกว่าครับ เรามาดูกันที่ Master Grade ของเดือนมกราคมปี สองพันสิบเจ็ด กันดีกว่าครับสำหรับ Master Grade หนึ่งต่อร้อย Gim Sniper ทู ครับ จาก Mobile Suit Gundam ศูนย์ศูนย์แปดศูนย์ เหมือนกันครับ จากตัวที่แล้วนะฮะ ก็สำหรับจิมตัวนี้เนี่ยผมก็เห็นคิดว่าหลายๆคนนะฮะคงเห็นหน้ากล่องไปแล้วแหละแล้วก็คิดว่าคงจะ น่าจะจับจองเจ้าจิมตัวนี้พอสมควรเพราะมันมาในชื่ออย่างเท่ๆว่าจิม Sniper ก็คิดว่าคงจะมีความเป็น sniper กันน่าดูนะครับ เพราะว่าจะมีทั้ง action ในการท่านอนส่อง แล้วก็ท่านั่งส่องนะฮะ อาวุธก็มีมาให้พอควรนะฮะนอกจาก sniper ให้ยืนถือเท่ๆแล้วก็ยังมี beam rifle นะฮะ beam saber แล้วก็มี shield นะครับ ซีรีส์สำหรับตัวนี้เนี่ยมาในลักษณะของผอมเพรียวแล้วข้อต่อก็น่าจะดีขึ้นหรือเปล่าไม่แน่ใจเพราะผม เพราะผมยังไม่เคยต่อจิมที่เป็น Master Grade เลยอันนี้อันนี้บอกเลยว่ายังไม่เคยต่อจิม โอเคครับสำหรับตัวต่อไปครับ เรามาต่อกันที่ เอส ดี บี บี Gundam Barbatos Lupus นะฮะ ดี เอ็กซ์ ครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้ราคาแพงกว่า Barbatos ที่เป็น High Grade อีก สำหรับ เอ่อ ดี เอ็กซ์ ตัวนี้นะฮะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย เยนนะฮะ สำหรับ เอ่อ ดี เอ็กซ์ Barbatos Lupus นะฮะ ก็จะมาด้วย Twin Mat สอง อันนะครับ Arm Rocket สอง อันนะครับ Arm สองร้อย มอมอ นะฮะ อีก สอง อันนะฮะ Mobile Worker หนึ่ง อันนะครับ แล้วก็ยานแม่นะฮะ อิซาริบิครับ อีกหนึ่งลำ ซึ่งยานแม่กับตัว Mobile Worker นะฮะ สามารถติดตั้งอาวุธที่ผมกล่าวมาจากเบื้องต้นได้เลย แล้วก็ ตัวนี้น่าจะมีรีวิวอีกเหมือนกันหรือเปล่าไม่แน่ใจเพื่อนๆลอง ลองบอกมาดูด้วยกันนะครับ ว่าอยากดูตัวนี้หรือเปล่า เพราะผมก็เฉยๆกับตัวนี้นะ แต่ว่าถ้าถ้าจะไม่เฉยก็คงน่าจะเป็นยานแม่กับตัว Mobile Worker ที่มัน น่าจะเอามาเล่น กับอย่างอื่นได้สวยงามมากกว่า โอเค ไปที่ตัวต่อไปกันดีกว่าครับ ตัวต่อไปก็จะมาจากซีรีส์ Iron Blood Orphans เหมือนกันนะฮะ แต่ข้อมูลก็ยังไม่มีอะไรมากเท่าไหร่นะฮะ มีเพียง เอ่อ มีเพียงรูปนะฮะ มาให้ดูเท่านั้นยังไม่มีหน้ากล่องมาให้ดูเลยนะฮะ สำหรับ High Grade หนึ่งต่อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เอส ที เอช ศูนย์ ห้า อาร์ นะฮะ รุยอินะฮะ ก็ไม่แน่ใจว่าใครจะขับตัวนี้นะครับ แล้วก็รูปก็เพิ่งมีเพียงแค่ ที่เพื่อนๆเห็นเท่านี้เองครับ ข้อมูลยังไม่มีอะไรเลยนะฮะ โอเค ข้ามไปตัวต่อไปครับ เรามาดูกันที่ตัวสุดท้ายนะครับ ของเดือนนี้กันเลยดีกว่านะครับ กับ High Grade หนึ่งต่อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นะครับ ฮาไคจาครับ จาก Mobile Suit Series Iron Blood Orphans อีกเหมือนกันครับ ในราคา หนึ่งพัน เยนนะฮะ สำหรับตัวนี้ก็ยังไม่มีหน้ากล่องมาให้ดูนะครับ เขาคงยังไม่ spoil เนื้อเรื่องตัวเองแหละว่าใครขับ แต่ผมดูทรงแล้วน่าจะเป็นจูเรต้านะฮะ น่าจะเป็นหุ่นใหม่ของจูเรต้านั่นเองนะครับ โอเคนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดนะฮะของ กันพลานะฮะที่จะวางจำหน่ายในเดือนมกราคมปี สองพันสิบเจ็ด นี้นะฮะ เอ่อ ยังไม่นับ เอ่อ พรีเมียม Bandai นะฮะที่ผมไม่ได้พูดถึงเพราะคิดว่าคงไม่นำมารีวิวอยู่แล้วเขาเพราะว่าไม่ได้จองไม่ได้สั่งอะไรไว้เลยนะฮะ โอเคครับสำหรับเพื่อนๆนะฮะที่อยากดูรีวิวตัวไหนนะครับ ก็บอกใต้คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะจัดรีวิวมาให้นะครับ ถ้าว่า เอ่อสนใจนะครับ แต่ผมคิดว่านะฮะทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยจะวางจำหน่ายพร้อมกันนะครับ วันที่ สิบเก้า นี้นะฮะ มกราคม ซึ่งไม่แน่ใจว่าตอนนั้นกำลังทรัพย์จะซื้อพอหรือเปล่านะฮะ แล้วก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับช่วงใหม่นะฮะ ก็คือการแนะนำกันพลาที่จะวางขายในแต่ละเดือน เพื่อนๆคิดเห็นว่ายังไง กรุณาบอกใต้คอมเมนต์ด้วยนะครับ สำหรับเทปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ